สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของ CZ เจ็ดสิบห้า Series ปี สองพันยี่สิบห้า กันปืนพกในตำนานที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย โดยยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วน เริ่มจากภายนอกดีไซน์ของ CZ เจ็ดสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นผสมผสานความคลาสสิกกับนวัตกรรมได้อย่างลงตัว ด้วยโครงสร้างสไลด์ต่ำแบบดั้งเดิมที่ทำให้ปืนรุ่นนี้โดดเด่นทั้งรูปลักษณ์และการใช้งาน เส้นสายถูกออกแบบให้เพรียวบางและสอดรับกับสรีระ มาพร้อมการขัดแต่งสมัยใหม่ที่ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังช่วยให้จับถนัดมือมากขึ้นสำหรับผู้ใช้ทุกรูปแบบ ในส่วนขององค์การเคลือบผิวมีให้เลือกมากขึ้น ทั้งแบบดำด้านสเตนเลสและทูโทนเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายคลาสสิกและสายโมเดิร์น ด้านสมรรถนะรุ่นใหม่นี้ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะถูกพัฒนาให้ควบคุมแรงถีบได้ดีขึ้นด้วยการออกแบบสไลด์ใหม่และชิ้นส่วนภายในที่ปรับแต่งอย่างละเอียด ทำให้การยิงราบรื่นรวดเร็วและควบคุมได้แม่นยำมากขึ้นระบบไกถูกปรับปรุงใหม่ให้มีจังหวะสั้นและนิ่มขึ้น มอบความแม่นยำทั้งในการซ้อมการแข่งขันและการป้องกันตัวจุดขายพิเศษของ CZ เจ็ดสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือด้ามจับแบบ modular ที่ปรับแต่งได้ตามต้องการ การติดตั้งสไลด์ที่รองรับกล้อง Red Dot สมัยใหม่ และช่องบรรจุกระสุนที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้เปลี่ยนแมกกาซีนได้เร็วขึ้น อีกทั้ง CZ ยังคงใช้โครงสร้างเหล็กที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ทำให้ปืนรุ่นนี้ไว้ใจได้และอยู่คู่ผู้ใช้ได้ยาวนานหลายรุ่น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ดอลลาร์ และจะสูงขึ้นตามรุ่นและวัสดุถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ วิศวกรรมและชื่อเสียงที่ CZ สร้างไว้สรุปแล้ว CZ เจ็ดสิบห้า Series ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการพัฒนาที่นำพาตำนานสู่ยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง พร้อมการอัปเกรดที่คงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของรุ่นดั้งเดิม มันคือปืนที่แม่นยำทนทานสวยงาม และสามารถปรับเข้ากับผู้ใช้ยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมนักแข่งหรือผู้ที่มองหาปืนพกที่เชื่อถือได้ ซีรีส์นี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามในปี สองพันยี่สิบห้า